ธรรมะนั่นคือหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องประพฤติกระทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ และธรรมะนั่น คือผลของการปฏิบัติที่เกิดขึ้นมาเพราะการปฏิบัติถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ นี่หมายความว่าตัวธรรมชาติแท้ๆ ก็เป็นธรรมะ เรียกว่าสภาวธรรม กฎเกณฑ์ของธรรมชาติต่างๆก็เป็นธรรมะเรียกว่าสัจธรรม หน้าที่ที่เราจะต้องประพฤติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาตินั่น ก็เป็นธรรมะ และเรียกว่าปฏิปัติธรรม และผลที่ได้รับจากการประพฤติหน้าที่อันนั้นก็เป็นธรรมะ เป็นมรรคผลนิพพานและเราเรียกว่าปฏิเวธธรรม ท่านจะเห็นได้ว่าขึ้นชื่อว่าธรรมะแล้วเป็นธรรมชาติทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจงเสพคบ กับธรรมชาติ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วเราก็จะรู้จักเข้าใจธรรมชาติหรือธรรมะนั้นได้โดยง่าย อาตมาอยากจะบอกท่านว่าที่นี่ ก้อนหินก็พูดได้ ต้นไม้ก็พูดได้ มันเว้นแต่ว่า หูของคนฟังจะดีหรือไม่ดี ท่านลองคิดดูว่าต้นไม้พูดได้ก้อนหินพูดได้ นี่เป็นอย่างไร แม้แต่เม็ดกรวดเม็ดทรายก็พูดได้ที่แท้ก็เป็นเรื่องที่ท่านมองเห็นกันอยู่แล้ว แต่ว่า กลับไม่เห็นหรือมองข้ามไป เมื่อเรานั่งที่ก้อนหิน หรือเพ่งดูธรรมชาติเช่นก้อนหินก้อนใดนานๆ ความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เป็นความคิดชนิดที่ไม่อาจจะเกิดเวลาอื่นหรือที่อื่น แต่มันเกิดเฉพาะเมื่อเรานั่งใกล้ก้อนหินก้อนนี้ เราก็ถือว่าก้อนหินก้อนนี้พูดได้ หรือเมื่อเรานั่งใต้โคนต้นไม้ต้นนี้ แล้วเกิดความ รู้สว่างแจ่มแจ้งหรือแม้แต่ความคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่อาจจะเกิดเมื่อเรานั่งในที่อื่นเราก็ถือว่าต้นไม้ต้นนี้พูดได้ หรือแม้ที่สุดแต่ลักษณะต่างๆคือลักษณะแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่แสดงอยู่ที่ก้อนหินที่ต้นไม้เป็นต้นนั่น ก็ถือว่าเป็นการพูดของมัน คนไม่อ่านไม่ฟังไม่คิด นี่เรียกว่าคนหูหนวกตาบอด เมื่อท่านเข้าไป ในตึก มหรสพทางวิญญาณ ท่านคงจะเห็นภาพสาหร่ายเขียนพระไตรปิฎก อยู่ตลอดเวลา ไส้เดือนเขียนจดหมายถึงคนอยู่ตลอดเวลา แต่คนโง่ เสียเอง อ่านจดหมายของไส้เดือนไม่ออก หมายความว่ารอยไส้เดือนตามพื้นดิน ย่อมมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดก็แสดงความเป็นอนิจจังของสังขารทั้งหลาย เรียกว่ามันเขียนจดหมายถึงคนบอกว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง แต่คนไม่อ่านหรืออ่านไม่ออก เพราะว่าจิตใจ ไปมัวสารวนแต่เรื่องเล่นเรื่องหัว คุยกันบ้างหยอกกันบ้าง สวนระริกซิกซี่เหยียบข้ามรอยไส้เดือนไป ไม่เคยก้มลงอ่านจดหมายของไส้เดือน แต่ผู้รู้ ได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้จึงได้เขียนภาพ เหมือนที่ท่านเห็น ในตึกนั้น คือภาพไส้เดือนเขียนจดหมายถึงคน และที่ว่าสาหร่ายเขียนพระไตรปิฎกตลอดเวลานั้น ท่านต้องไปนั่งมองดูที่สาหร่าย ที่มากมายให้นานๆถ้าท่านเป็นนักคิดอยู่บ้าง ก็จะเกิดความรู้สึกคิดนึกไปมากมายตามสาหร่ายนั้น ล้วนแต่เป็นข้อความหรือเรื่องราว มากมายไปด้วยกัน พระไตรปิฎกนั้น หมายถึงเรื่องทุกเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับคนหรือสิ่งที่มีชีวิต คนที่มีปัญญาอ่านพระไตรปิฎกได้จากเส้นสาหร่าย ที่เต็มไปในน้ำ อย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดนี้เรียกว่า คนที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เข้าถึงธรรมชาติเสพคบธรรมชาติ จนกระทั่งอ่านธรรมชาติได้ พระพุทธเจ้าท่านก็รวมอยู่ในคนจำพวกนี้ หรือว่าคนเป็นอันมากในประเทศอินเดียในยุคอุปนิษัทคือยุคพุทธกาลนั้น ก็มีลักษณะเช่นนี้ จึงได้เกิดการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา คนสมัยนี้เอาแต่เล่นเอาแต่กินเอาแต่หัวเราะเอาแต่สวนริกซิกซี่อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าที่ไหน จึงมีจิตใจที่เป็นไปในรูปอื่น อ่านธรรมชาติไม่ออกเป็นเพื่อนกับธรรมชาติไม่ได้ เพราะฉะนั้นและการที่ท่านทั้งหลายจะมีโอกาสเมื่อไรก็ตาม ได้ใกล้ชิดธรรมชาติกันเสียบ้างนั่น ควรจะถือว่าเป็นโชคดี ท่านมาที่นี่ ก้อนหินก็จะบอกว่าไม่มีอะไรเป็นของท่าน ต้นไม้ก็จะบอกว่าไม่มีอะไรเป็นของท่าน แม้ไส้เดือนจะพูดก็ต้องพูดว่าไม่มีอะไรเป็นของท่าน แล้วมันก็เป็นความจริง ตรงที่ว่าเมื่อท่านนั่งอยู่ที่นี่มันไม่มีอะไรเป็นของท่าน ท่านจึงมีความรู้สึกในใจสงบเย็นเป็นสุขชนิดที่ไม่เคยมีที่บ้าน เพราะเมื่อนั่งอยู่บนเรือนที่บ้านของท่าน ก็มีอะไรอะไรล้วนแต่เป็นของท่าน พอมาถึงที่นี่ ก็ไม่มีอะไรเป็นของท่าน จิตใจจึงอยู่ในสภาพที่แตกต่างกัน มีการปรุงแต่งต่างๆกัน นับตั้งแต่รถไฟเริ่มเคลื่อนออกจากสถานีกรุงเทพ ความมีอะไรเป็นของท่านก็ค่อยๆจางมาตามลำดับ กระทั่งมาที่นี่ ก็ไม่มีอะไรเป็นของท่าน ถ้าท่านไปในทะเล จะถูกพายุ ในเรือที่น่ากลัวว่าจะต้องจมตาย ก็จะยิ่งดี เพราะว่าท่านจะต้องสละแม้กระทั่งชีวิตออกไปเพื่อไม่มีอะไรเป็นของท่านยิ่งขึ้น ในขณะที่ไม่มีอะไรเป็นของท่าน เช่นที่กำลังนั่งอยู่ที่นี่เวลานี้มีความสุข จนพูดได้ว่า เวลาที่เราไม่มีอะไรเป็นของเราเลย นั่นแหละเป็นเวลาที่เรามีความสุขที่สุด ขอให้ท่านทั้งหลายจดจำคำนี้ไปคิดไปนึก อาตมาท้าทาย คำพูดประโยคนี้ ว่าเป็นคำพูดที่ขอยืนยันอย่างยิ่ง และเป็นใจความของธรรมะทั้งหมด สรุปอยู่ในคำคำนี้ คือในขณะที่ไม่มีอะไรเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา ขณะนั้นจะว่างจากความทุกข์โดยประการทั้งปวง ยิ่งไม่มีอะไรเป็นของเราเลยก็ไม่มีความทุกข์เลย แต่พอกลับไปถึงที่ที่ทำให้รู้สึกว่ามีอะไรเป็นของเรามันก็กลับเป็นความทุกข์ใหม่ มันแตกต่างกับจิตของพระอรหันต์เพียงเท่านี้ คือว่าจิตของพระอรหันต์นั้นไม่มีอะไรเป็นของเราเด็ดขาดลงไป ส่วนจิตของท่านทั้งหลายไม่มีอะไรเป็นของเราเพียงชั่วครู่ชั่วยาม แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นเวลาที่มีความสุขที่สุด มีความสุขเช่นเดียวกับที่พระอรหันต์ท่านได้รับ ในขณะที่ไม่มีความอะไรเป็นของเรา ท่านจงศึกษาสิ่งนี้จงทำความเข้าใจสิ่งนี้ ให้เข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็จะก้าวหน้าไปในทางธรรมะเอง โดยไม่ต้องศึกษาเล่าเรียนอย่างอื่นก็ยังได้ ขอให้ศึกษาจิตใจของตัวโดยเฉพาะ ไม่ต้องเรียนจากหนังสือก็ได้ ให้รู้ความที่ มันมีความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า เมื่อรู้สึกว่าเป็นตัวเราเป็นของเราขึ้นมาเมื่อไรก็มีความหนักอกหนักใจเมื่อนั้น ถ้าเป็นอย่างมากก็เป็นความทุกข์ ถ้าไม่มีความ คิดนึกยึดถือไปในทางเป็นตัวเราของเราเมื่อไร ก็ไม่มีความทุกข์เลย ธรรมะช่วยเราตรงที่ตรงนี้เอง ช่วยให้เราสามารถเป็นอยู่และประกอบการงานได้โดยไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเป็นตัวเราหรือของเรา คือไม่ต้องมีความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือของเราเราก็มีชีวิตอยู่ได้ประกอบการงานต่างๆได้ ทำประโยชน์ผู้อื่นได้ คล้ายๆกับว่าเกิดมานี่เพื่อมีความสงบสุขแต่อย่างเดียว ไม่มีความทุกข์เลย คนเข้าใจผิด จนถึงกับทำตัวให้เป็นผู้เกิดมาเพื่อความทุกข์ พร้อมที่จะทุกข์อยู่เสมอ นั่นมันเป็นบาปของเขาเองที่เข้าใจผิดไปในทำนองนั้น ถ้ามีความแน่ใจเสียว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อมีความทุกข์อย่างเดียวแล้ว ความคิดก็จะเดินไปถูกทาง ยากที่จะเป็นความทุกข์ความคิดก็จะเดินไปถูกทาง คือเป็นไปในลักษณะที่ ยากที่จะเป็นทุกข์ มีแต่จะสงบเป็นสุขอยู่ เพราะว่าจิตตามธรรมดานั่น ไม่มีความทุกข์ ต่อเมื่อเผลอ ให้มันไปคิดนึกยึดถืออะไรเป็นตัวตนเป็นของตนเข้ามาเท่านั้นจึงจะเป็นความทุกข์ นี่เป็นพระพุทธภาษิต ที่ตรัสไว้ทั่วไป ในพระคัมภีร์ นั้นหน้าที่ของเรา ก็ระวังรักษาอย่าให้เผลอในทำนองนั้น มันก็เป็นจิตที่ รู้อะไรได้และสงบสุขอยู่ตามปกติของมัน เมื่อมันจะไม่ฉลาดเหมือนที่เขานิยมกันในสมัยนี้ แต่มันทำให้ไม่เกิดความทุกข์ได้ก็ควรจะพอใจแล้ว ถ้ามีความฉลาดมากและยิ่งทุกข์มาก อย่างนี้มันจะมีประโยชน์อะไร มันควรจะระวังให้ดีเรื่องความฉลาดหรือเรื่องการศึกษาของโลกสมัยนี้นั่นมันเป็นอย่างไรกันแน่ ถ้าเราทิ้งธรรมชาติ จนถึงกับไม่รู้จัก กันเสียเลยแล้ว เราจะเข้าใจธรรมะไม่ได้ เพราะว่าธรรมชาติเดิมแท้ของคนนั่นไม่ใช่ความรู้สึกคิดนึก ว่าตัวเราหรือของเรา ธรรมชาติแท้ๆไม่มีความรู้สึกคิดนึกว่าตัวเรา มันเป็นความคิดปรุงแต่งเพิ่งเกิดเพิ่งมีเพิ่งเจริญเมื่อเกิดมาแล้ว แต่ได้รับการศึกษาอบรมไปในทำนองนั้น จึงได้มีความยึดถือเรื่องตัวเราเรื่องของเรามากขึ้น จนดูคล้ายๆกับว่าจิตใจของเรา ยึดมั่นถือมั่นอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนทั้งหลับทั้งตื่น ถ้าเป็นอย่างนี้จริง คนก็จะต้องตายกันหมดแล้ว หรืออย่างน้อยก็เป็นบ้าวิกลจริตหมดแล้ว นี่ไม่เป็นถึงอย่างนั้น ก็ยังเป็นโรคประสาทกันงอมแงมเต็มบ้านเต็มเมือง เพราะความยึดมั่นถือมั่นวิตกกังวล ไม่ถึงกับทั้งวันทั้งคืน ถ้าคิดดูให้ดีการเป็นอยู่ตาม ระบอบเก่าๆของปู่ย่าตายายนั่น มีเวลาว่างหรือมีเวลาสงบมาก ก็มีสิ่งที่ยั่วยวนให้ยึดมั่นถือมั่นน้อย และท่านเหล่านั้นก็เคร่งครัดอยู่ในทำนองคลองธรรมของพระพุทธเจ้าจึงไม่ค่อยเป็นโรคเส้นประสาทไม่ค่อยเป็นโรคจิต หรือโรคภัยร้ายกาจอื่นๆซึ่งนำความตายมาให้ในที่สุด เดี๋ยวนี้เรา มีความคิดว่าจะแก้ไขให้ดีขึ้น แต่ลองพิจารณาดูเถิด ยิ่งแก้มันยิ่งทรุด เพราะว่ามันแก้ไปตามประสา ของคนที่ไม่รู้จักธรรมชาติ คือไม่รู้จักธรรมะ รู้จักแต่ เรื่องที่จะตกเป็นทาส ของกิเลสตัณหาหรือยึดมั่นถือมั่นมากเข้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจึงยิ่งแก้และยิ่งทรุด ยิ่งประชุมกันแก้ไขปรับปรุง มันก็ยังยิ่งทรุดอยู่นั่นเอง